ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะกับ vivo X80 5G แล้วก็ vivo X80 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่ทำให้เราเป็นเสมือนช่างภาพมืออาชีพได้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง lda review ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนเขาก็พัฒนาไปเยอะแล้วเนาะทำให้เราสามารถถ่ายภาพเทียบเคียงกับกล้องถ่ายรูปแบบมืออาชีพได้เลย วันนี้ออยอยู่กับ vivo อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเขาพัฒนาร่วมกับเลนส์ ZEISS ที่ทำให้เราถ่ายรูปได้เสมือนมืออาชีพถ่ายรูปได้สวยไปอีกขั้นหนึ่ง วันนี้ออยอยู่กับรุ่น vivo X80 5G แล้วก็ vivo X80 Pro 5G ที่จะมีคอนเซปต์ว่า Cinematic Redefine จะถ่ายรูปเหมือนหนังหรือเปล่าเขาจะเน้นวิดีโอขนาดไหน เดี๋ยวเนี่ยเราไปดูกันค่ะ ก่อนจะไปไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเสียงออยแมนขนาดนี้ออยเพิ่งหายป่วยมาเสียงยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่แต่ก็พูดได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย เริ่มจากตัว X80 Pro ก่อนดีกว่า เปิดออกมาเลย X80 Pro โอ้ยสวยอ่ะ อันนี้เป็นสี Cosmic Black นะคะ สีดำๆ ชอบเนาะเสียงเวลาแบบแกะของใหม่ นี่เป็นดำด้านนะคะ คือผิวอะละเอียดมากจนเรารู้สึกว่ามันเหมือนผิวลื่นเลย แต่ว่าจริงๆมันเป็นผิวด้าน เราจะเห็นว่ากล้องเป็นใหญ่ๆสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งมันเป็นกิมมิคของรุ่นเรือธงของ vivo เหมือนกันนะ ที่จะแบบกล้องเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ รุ่นนี้ออยว่าสวยดี มาดูกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาในกล่องบ้างนะคะ อุ๊ย มัน เอ้ย อันใหญ่ อันนี้อะไรอ่ะ สายชาร์จนะคะ มีสายชาร์จ USB Type A to Type C นะ แล้วก็หูฟัง เป็นหูฟัง in ear USB C นะคะ ก็มีตัวหูให้เปลี่ยนนะ เผื่อใครหูใหญ่หูเล็ก จะได้ไม่เจ็บหู มาดูอีกด้านหนึ่งนะ ยุคนี้เขายังมีแถมหูฟังมาให้ด้วยถือว่าครบเลยนะ เนี่ย มีอะแดปเตอร์ด้วย หลาย ๆ เจ้านะคะ แอบแซวว่าไม่มีแล้ว แต่นี้ก็คือให้อะแดปเตอร์มาเริ่มเลย น่าจะชาร์จไว เพราะว่าเป็น flash charge 80 วัตต์เลย อีกอย่างที่ให้เป็นอะไรเนาะเคสค่ะ เวลาซื้อมาเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องมารอแบบเรามีเคสแล้วค่อยใช้นะ สามารถประกอบงี้ได้เลย ดูดิ ใส่แล้วแบบไม่รู้สึกว่าหนาเกินไป ไม่รู้สึกว่าแบบมีอะไรมากั้น แล้วก็เนียนไปกับตัวกล้องเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแกะกล่องตัว Pro เดี๋ยวเราไปดูตัวรุ่น X80 5G ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่เป็นรุ่น X80 5G นะคะ กล่องเหมือนกันเลยนะ ต่างกันแค่ตัวอักษรที่เขียนอยู่ข้างหน้า อุ้ยสีน่ารัก อันนี้เป็นสี Urban Blue นะคะ สีแบบจี๊ดอะคือถ้าเกิดใครเป็นคนชอบสีสดใสน่าจะชอบนะ แล้วก็วัสดุเป็นผิวด้านแบบพรีเมียมเหมือนเดิมที่แบบมีความละเอียด ขอบจะออกฟ้าๆนิดนึงนะคะ แล้วก็โมดูลกล้องยังเป็นสไตล์ vivo บวกกับ ZEISS เหมือนเดิม ทีนี้มาดูว่าสำหรับรุ่น X80 5G เขาให้อะไรมาในกล่องบ้างนะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ มีสายชาร์จ USB A to USB C มีหูฟัง อันนี้เป็นจุก in ear นะ มีอะแดปเตอร์มาให้ เอ้ย เคสเขาเท่อะเคสเขามาแบบตามสีตัวเครื่องอะเป็นเคสผิวสัมผัสเหมือนเคสหนังออยว่าใส่เคสแล้วมันดู solid ขึ้น ตอนแรกมันบางไปหน่อย อันนี้จับแล้วแบบถนัดมือมากขึ้น แล้วก็เรียบไปกับตัวกล้องเลยเวลาเราวางเนี้ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ Design นะคะว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวออยเทียบให้ดูชัดๆเลย ขนาดหน้าจอเนี่ยเท่ากันนะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีแบบเขียนกิมมิคเล็กๆ น้อยๆว่า professional photography ด้านล่างก็เหมือนกันมีช่องใส่ซิม USB-C ลำโพง ส่วนด้านข้างเนี่ยก็มีปุ่ม แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าตัวรุ่น Pro มีความหนากว่ารุ่นปกติอยู่หน่อย ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวโมดูลกล้องเลยนะสำหรับการจับเนี่ยออยรู้สึกว่ารุ่น Pro มีน้ำหนักที่มากกว่ารุ่นธรรมดานิดหน่อย ตัวจอเนี่ยจะเป็น LTPO AMOLED นะ ซึ่งจะเป็นค่า refresh rate 120 Hz แบบ adaptive เวลาที่เราเล่นน้อย ค่า refresh rate ก็จะต่ำ เวลาที่เราเล่นเยอะเล่นเกม ค่า refresh rate ก็จะสูงให้ โดยช่วยประหยัดแบตแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาให้เราด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นความละเอียด 2K แล้วก็จะเป็นจอมีความโค้งนะคะ บางคนก็อาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ส่วนตัวออยเนี่ยชอบนะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกเต็มตาแบบเหมือนไม่มีขอบเลย ซึ่งสำหรับเครื่องนี้เนี่ยเรื่องของสีเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ออยประทับใจเลย เพราะว่าสีค่อนข้างตรงแล้วก็สด เดี๋ยวเราลอง test ลำโพงนะ เดี๋ยวออยลองเปิดลำโพงสุดดู โอ้ดังเลย ดีเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบดูหนัง ฟังเพลง แต่งรูปในมือถือเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าผ่านค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของกล้องกันบ้าง อย่างที่เห็นว่าโมดูลเขาค่อนข้างจะใหญ่เลยเนาะ แล้วก็จะมีตัวแฟลชอยู่ด้านขวาตรงนี้ กล้องก็จะรวมกัน 3 เลนส์อยู่ตรงกลางเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ซึ่งการออกแบบแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยทาง vivo เขาเรียกว่า Cloud Window 2.0 นะ แล้วก็จะมีเลนส์ Periscope อยู่ด้านซ้ายตรงนี้ทำให้เราสามารถซูมได้เยอะขึ้น Telephoto เนี่ยสามารถ Optical Zoom ได้ถึง 5 เท่าเลยค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้เขียนว่า ZEISS กับ T Star ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเขา co กับเลนส์ ZEISS แล้วก็ T Star เนี่ยจะเป็น coating ที่ทำให้เวลาเราถ่ายรูปต่างๆ ก็จะไม่มี reflect เข้ามาสำหรับรุ่น X80 5G นะคะ หน้าจอก็มีความสว่างสีสันสดใสสีตรงเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันอยู่เพราะว่าตัวนี้จะเป็นความละเอียด Full HD Plus แล้วก็ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ส่วนตัวไอว่าสีเนี่ยก็มีความคล้ายกันมากเลย แล้วก็ดำสนิทสีสันสดใส ถ้าเกิดใครชอบสีตรง ชอบดูหนัง ชอบแต่งรูป อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเปิดเสียงสุดดูนะ รู้สึกว่าตัวรุ่น Pro เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็เสียงดังกว่านิดหน่อย ทีนี้เรามาดูโมดูลกล้องกันบ้างนะคะ ก็โมดูลใหญ่สไตล์ vivo เหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆ แล้วเล็กกว่ารุ่น Pro นะ ตัวความยาวเนี่ยค่อนข้างสั้นกว่า แล้วก็ความหนาน้อยกว่า เพราะว่าตัวนี้จะไม่มี periscope แต่ถ้าเกิดเราสังเกตจริงๆ แล้วตัวสเปคด้านในเนี่ยไม่เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องกล้องเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องประสิทธิภาพกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับรุ่น vivo X80 5G เนี่ยเขาจะใช้เป็นชิปเซ็ต Dimensity 9000 ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ MediaTek เลย แรงกว่ารุ่นก่อนถึง 30%ส่วนรุ่นพี่อย่าง vivo X80 Pro 5G เนี่ยเขาจะใช้ชิปเซ็ตเป็น snapdragon 8 gen 1 ซึ่งเป็นตัวท็อปของ Snapdragon เหมือนกัน แต่ว่าบางคนอาจจะกังวลว่า Snapdragon เครื่องจะร้อนหรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาใส่เทคโนโลยีระบายความร้อน Vapor Chamber ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 16% อาจจะระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมไหมอันเนี้ยเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มกันว่าเครื่องจะร้อนหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือเรื่องกล้องกันนะคะ อย่างที่ออยบอกไปว่า vivo เขาร่วมมือกับ ZEISS มาหลายรุ่นแล้ว แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่ vivo เขาใช้ชิปใหม่เป็น vivo Pro Imaging Chip V1 Plus ที่ทำให้การประมวลผลภาพของเราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เริ่มจากตัว X80 Pro 5G กันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาให้กล้องมาถึง 4 ตัวแล้วก็เซ็นเซอร์ใหญ่มาก เพราะว่าเขาให้ขนาดเซ็นเซอร์มาถึง 1 ต่อ 1.3 นิ้ว เป็น Samsung Ultra Sensing Gen V นะ อันนี้เป็นหนึ่งในเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนเลย เวลาเราถ่ายเนี่ยก็ไม่ต้องกังวล เก็บแสงเก็บสีได้ดีแน่นอน และนอกจากนั้นเขายังมีเทคโนโลยีกันสั่น Gimbal OIS ด้วย ซึ่งสเปคต่างๆเนี่ยก็ตามนี้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัว vivo X80 5G กันบ้าง สำหรับตัวนี้เนี่ยกล้องหลักเขาจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ขนาด 1 ต่อ 1.49 นิ้ว ซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่ารุ่น Pro หน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ เป็นเซ็นเซอร์ที่นิยมในตลาดสมาร์ทโฟนเลย เก็บแสงเก็บสีได้ดีเหมือนกัน และอีกอย่างก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีกล้อง 3 ตัวนะคะ ตัดเลนส์ periscope ออกไป ส่วนสเปคอื่นๆก็ตามนี้เลยค่ะ สำหรับเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยเดี๋ยวออยลองถ่ายแบบคร่าวๆให้ดูกันก่อนดีกว่านะเนี่ยพอเข้ามาแล้วก็จะมีคำว่า ZEISS อยู่ข้างบนนะ มันจะเหมือนการปรับค่าความอิ่มสีอะที่ทำให้ดูมีความเป็นแบบสีแบบ ZEISS มากขึ้น อันนี้เปิดแบบ ZEISS นะถ่ายน้องกวาง แล้วก็ลองปิด ZEISS ดู อาจจะดูไม่ต่างกันเยอะเพราะว่าอันนี้เราอยู่ในสตูนะ แต่ก็จะเห็นว่าสีมีความแตกต่างกัน เวลาเราเปิด ZEISS เนี่ยสีมันจะซีดลงมา ถ้าเกิดใครชอบโทนเนี้ยก็เยี่ยมเลย มีโหมด portrait การโฟกัสเขาก็ดีนะ โฟกัสไวเลยเราอยากให้มันมีความแบบ depth of field นิดนึงทำตัวเหมือนตากล้องมืออาชีพปะ คูณ1คูณ2คูณ5เนี่ยถ้าเกิดใครชอบอะไรที่แบบเป็น bokeh bokeh สามารถใช้โหมด portrait ได้เลยค่ะ มีสไตล์ให้เลือกด้วยนะ เขาจะเป็นการจำลอง bokeh จากเลนส์ของ ZEISS มีทั้ง Distagon Pana Sonnar Biotar แล้วแต่คนชอบได้เลย เป็นลักษณะเฉพาะเลยนะที่เราหาจากที่อื่นไม่ได้แบบนี้ ทีนี้เรามาลองวิดีโอกันบ้างดีกว่าเฮ้ยโฟกัสไวนะเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสเห็นปะ โฟกัสไวเลย นี่คือต้นไม้ นี่คือกล้อง และนี่คือ เจ้ากวางกันสั่นก็ค่อนข้างดีเลยนะ เมื่อกี้ออยเปิดกันสั่นไว้แล้ว เปิดเป็นกันสั่นแบบ standard ทีนี้เดี๋ยวออยลองมาเปิดกันสั่นแบบ ultra ดูว่ามันจะขนาดไหน ซึ่งสำหรับวิดีโอเนี่ยเขาก็มีความ ZEISS นะ เข้าไปที่สไตล์นี้เราก็จะเจอโหมด Cinematic อันนี้แหละออยว่าเป็นที่มาของคำว่า Cinematic Redefine แต่เวลาที่เราใช้โหมดนี้จะมีข้อสังเกตนิดนึงว่าความละเอียดมันจะอยู่ที่ 1080p 24 เฟรมนะ แล้วก็จะเป็นอัตราส่วนเหมือนกับหนังค่ะ จะเน้นความแบบหน้าชัดหลังเบลอ สมมติตัวเอกกำลังพูดอยู่ น้องกวางกำลังพูด หน้าชัดหลังเบลอมากเมื่อกี้ถ่าย X80 Pro 5G ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง X80 5G กันบ้างว่าเป็นยังไงนี่สำหรับโหมดธรรมดาภาพถ่ายเนี่ยก็มีไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะ มีความคล้ายกันมาก ฟิลเตอร์ต่างๆก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่จะมีความรู้สึกที่ออยใช้แล้วแตกต่างนิดนึงก็คือเรื่องของการโฟกัส เพราะว่าอาจจะเซ็นเซอร์มันไม่ได้เท่ากันเนาะ การโฟกัสอันนี้ก็อาจจะยากกว่านิดเดียวนิดเดียว ส่วนวิดีโอ สำหรับอันนี้ก็จะมีเป็นสไตล์ cinematic เหมือนกันค่ะ จะมีเป็นกันสั่นแบบ standard แล้วก็กันสั่นแนวนอนนะ จะไม่มีกันสั่นแบบ ultra ความละเอียดถ่ายสูงสุดได้ 4K 60 เฟรม อันนี้จะแตกต่างกันเพราะว่ารุ่น Pro เนี่ยถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ถึง 8K เลยเนี่ยจะเห็นว่าการโฟกัสช้ากว่ารุ่น Pro นิดนึง แต่ว่าถ่ายสวยเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกล้องหลังเดี๋ยวเราลองดูกล้องหน้ากันบ้าง ลองเป็น portrait ดู เราแต่งหน้าได้ด้วยนะ ขัดผิวขัดอะไร อ่ะเอาสไตล์น่ารักแล้วกัน นี่น่ารักดีนะ อันนี้ออยปรับเป็นฟิลเตอร์มากระลองก็จะมีความแบบสีสันสดใส ส่วนอันนี้จะมีความแบบเพิ่ม beauty เข้าไปนะออยดูสั้นลงดูเด็กขึ้นเยอะเลย แล้วก็ผิวเนียนด้วยนี่น่ารักมากเลยอะในเรื่องของเซลฟี่เนี่ยออยว่า vivo เขาเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ออยชอบมากๆ เรื่องของ beauty mode การถ่ายเซลฟี่ออกมาสวยอย่างเงี้ยมันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูสวยกว่าหลายๆสมาร์ทโฟนในท้องตลาดเลยค่ะ ซึ่งจากที่ออยลองจับมาเนี่ยส่วนตัวออยชอบเป็นพิเศษในเรื่องของหน้าจอที่เขามีความสีตรงสีสดใสแล้วเรื่องของกล้องค่ะที่ถ่ายวิดีโอได้ดี ถ่ายภาพก็สวย แล้วก็มีการที่เขา co กับเลนส์ ZEISS ทำให้มีสีที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ส่วนตัวออยชอบนะหนึ่งพอเปิด ZEISS ปุ๊บค่า saturation เนี่ยมันก็ลดให้เลยถ่ายออกมาสวยเลย ก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือเรื่องของเซลฟี่ที่ถ่ายออกมาแล้ว เราไม่ค่อยต้องไปแต่งเพิ่มเท่าไหร่ค่ะ Beauty Mode ถูกใจออย ที่สำคัญก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยอย่าลืมไปจับเครื่องจริงแล้วก็ลองดูรีวิวเยอะๆก่อนนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ อยากให้ออยรีวิวอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะลองให้ดูอยากรู้ถามมา lda review แล้วก็อย่าลืมดูรีวิวเต็มกันที่ช่องลดาเวิลด์กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ